สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการออแกนนะครับ และบรรยากาศในตอนนี้ก็เหมือนว่าตัวเหี้ยจะตก เอ้ย ฝนจะตกนะครับ พูดผิด อือฮึ ก็อันนี้อยู่คนเดียวครับ ไม่ไปโรงเรียนเนาะ วันเดียวกับที่ไม่สบายเลยเนี่ย ก็คือแบบว่า ไม่สบายแต่ก็ต้องลุกมาถ่ายคลิปนะครับ ไม่ถ่ายแล้วแม่งไม่มีความสุข ตัวเหี้ยจะตกแล้วครับ ครึ้มมาก ก็ไม่มีเพื่อนเล่นเลย ต้องรอเพื่อนกลับนะครับ นู่นบ้านเพื่อนผม ปักกรอยู่ ก็นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ